โอ้โหพี่น้อง ปลาอีกฝูงเนี่ย ดู ลูกปลาตัวเล็กๆเลย เนี่ย โอ้โหช่วงนี้ถือว่าสุดยอดจริงๆฮะ แหมเสียงนกก็ร้องจัง ดู
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
โอ้โห ฝูงใหญ่จริงๆฮะนะ คือไม่แน่ใจว่าเป็นลูกปลาช่อนหรือเปล่านะ ดูแบบว่า เล็กสุดๆเลย เลาะริมตลิ่งไปเรื่อยๆ โอ้โห มาอีกชุดแล้วชุดใหญ่กว่าเดิมนะ สองคอกใหญ่ๆเลยนี่เป็นลูกปลาช่อนฮะลูกแบบนี้ จะต่างกับลูกปลาชะโดนะเดี๋ยว นี่ ลูกปลาช่อนจะเป็นแบบนี้